สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะครับวันนี้ ก็จะมาแนะนำกาชา costume ประจำเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ หลายๆคนก็อาจจะทราบแล้วว่าเป็นชุดอะไรนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมา แจ้งรายละเอียดนะครับว่ามันมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็หน้าตา costume นะครับ costume กาชานะครับ อ่าหมุน ครบห้าสิบครั้งนะด้วยเหรียญ บี ซี ซี Coin ก็จะได้รับ voucher นะครับ ตั้งแต่หนึ่งครั้งเนี่ยก็ได้ บัตร voucher สีแดงสามสิบใบนะครับ หมุนห้าครั้งก็จะได้ชุด costume ฟรีนะครับ costume ฟรีที่ไม่มีค่า status อะไรเลยนะ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ หมุนสามสิบครั้งก็จะได้เป็น voucher แรก อุปกรณ์ประเภทหมวกนะ costume ประเภทหมวกนะครับ นี่นะครับตามนี้ แล้วก็หมุนครบห้าสิบครั้งก็จะได้ costume ที่มีคุณสมบัติ นะครับคุณสมบัติให้กับเราฟรี นะครับสามารถเลือกได้หนึ่งใบนะ ก็จะมีสีให้เลือกตามนี้นะครับ อ่ะเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ เอ่อ costume ประจำเดือนธันวาคมนะครับอ่าก็ชุด costume จะมีสีสีเหมือนเดิมนะครับที่ได้รับค่า status อ่ะเราก็ไปดู preview ชุด กันนะครับ สำหรับค่า option เสริมที่ได้นะครับของชุดก็คือฝากสมุด จะได้พลังป้องกันกายภาพแล้วก็พลังป้องกันเวทมนต์ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนปลดล็อกจะได้พลังโจมตีทางกายภาพบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสี่สีก็คือทั้งสี่ชุดนะครับจะได้ option เดียวกัน อ่ะทีนี้เราไปดู preview กันนะ เอาเอาของผู้หญิงก่อนนะ อ่ะอันนี้ชุดแรกนะครับต่อไปก็ชุดสีที่สอง สีที่สามนะครับ สีที่สี่ ดูแล้วก็สวยงามนะครับชุดทีมคริสต์มาสปีนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูของผู้ชายกันต่อนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับ ชุดผู้ชายก็จะมีสีสีเหมือนเดิมนะครับ อืมก็เท่เหมือนกันนะชุดผู้ชายนะครับไม่แพ้ผู้หญิงนะ ต่อไปก็จะเป็นชุดของ เผ่าโดลัมนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นชุดโดลัมเพศชายนะครับ โดลัมชายก็จะมีสี่สีเหมือนกันนะ สุดท้ายนะครับโดลัมเพศหญิง นะมาสวมชุดกันจะสวยน่ารักขนาดไหน อ่ะ ก็นี่นะครับเอ่อรีวิวชุดคอสตูม เอ่อทั้งสี่เอ่อสองเผ่าก็คือเผ่ามนุษย์กับเผ่าโดลัมนะครับทั้งเพศชายเพศหญิง หวังว่าน่าจะถูกใจกันนะครับเพราะว่า ดูแล้วชุดปีนี้เอ่อถือว่าสวยงามนะชุดคริสต์มาสนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันนะว่ามีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะ มาดูประเภทหมวกกันต่อนะครับ หมวกอันนี้ก็จะได้รับคุณสมบัติ Max เอช พี บวก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลดความเสียหายทางกายภาพบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝากสมุด เอ่อจะได้เป็นพลังป้องกันเวทมนต์บวกสองแล้วก็ Max เอช พี บวกสามสิบนะครับ หมวกก็จะเป็นสีนี้นะครับ ก็จะมีสีสีให้เลือก ต่อมาก็จะเป็นวิกวิกผมนะเอ่ออันนี้คุณสมบัติก็จะได้รับ Max เอช พี บวกสามนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายทางเวทมนต์บวก สามเปอร์เซ็นต์ ปากสมุดจะได้รับพลังป้องกันทางกายภาพบวกสอง แล้วก็ Max เอช พี บวกสามสิบนะครับ วิกผมอันนี้ก็จะมีสีสีเช่นกันนะครับเราก็ข้ามไปเลยนะ อันนี้ก็น่าจะหมวกคริสต์มาสนะครับ คุณสมบัติอันนี้ก็ อิน บวกสิบ แล้วก็ Max เอช พี บวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปากสมุดจะได้รับ Max เอช พี บวกหกสิบ อันนี้ส่วนหลังนะ ก็จะเป็นตุ๊กตาหิมะในหนังสือนะครับ คุณสมบัติของมันก็ลดความเสียหายทางกายภาพบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายทางเวทมนต์บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต้านทานสตันนะครับ ต้านทานสตันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปากสมุดจะได้รับพลังโจมตีทางกายภาพบวกหกนะครับต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหางส่วนเทลนะครับคุณสมบัติของอันนี้นะครับ ส่วนหางก็คือว่าสร้างความเสียหายบวก แปดเปอร์เซ็นต์ กับ monster ประเภท Angel นะครับ และอีกแถวหนึ่งก็คือรับความเสียหายลบ แปดเปอร์เซ็นต์ จาก monster ประเภท Angel นะครับฝากสมุดนะ จะได้รับพลังโจมตีเวทมนต์บวกหกนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นแว่นคริสต์มาสนะ เขียวๆดูน่ารักสดใสนะครับ ตาโบโบกวงๆอ่ะคุณสมบัติพลังโจมตีกายภาพบวกแปดสิบนะครับ แล้วก็ Critical Damage บวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปากสมุดจะได้รับพลังโจมตีเวทมนต์บวกสาม แล้วก็ Max เอช พี บวกสามสิบ ต่อไปก็หนวดนะ หนวด หนวดซันต้านะ อ่าคุณสมบัติของมันก็ on status บวกสามนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายทางกายภาพบวก สามเปอร์เซ็นต์ ปากสมุดพลังโจมตีกายภาพบวกสามนะครับ แล้วก็ Max เอช พี บวกสามสิบ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปีกอ่าปีกปีกต้อนรับคริสต์มาสสุดสวยนะครับ มีตุ๊กตาหิมะใส่หมวกมีกระดิ่งมีโบ นะครับทีมคริสต์มาสอ่า เอ่อคุณสมบัติของมันก็ on status บวกสองนะครับ แล้วก็เจาะเกราะ ทางกายภาพบวก สี่เปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะเวทมนต์บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับฝากสมุด จะได้รับ Max เอช พี บวก เก้าสิบ นะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับ รายละเอียด costume กาชาเดือนธันวาคมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามต่อเนื่องด้วยไอ้ตัวเอ่อ Freyr coin นะครับของ ของสามเดือนถัดไปนะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะเรามาดู Freyr coin กันนะครับ Freyr coin Freyr coin ของรอบถัดรอบถัดไปนะครับ ก็นี่จะเป็นทีมคริสต์มาสเหมือนกันนะครับ <laughs> เอ่อ costume คริสต์มาสนะ อันนี้ก็จะได้รับเป็น คุณสมบัติของมันเสื้อตัวนี้นะครับก็ฝากสมุด Max เอช พี บวกสองร้อยนะครับ เอ่อปลดล็อกพลังโจมตีกายภาพบวกหนึ่งพลังโจมตีเวทมนต์บวกหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดคริสต์มาสเหมือนกันแต่อีก น่าน่าจะอีกปีหนึ่งนะอันนี้นะครับก็จะมีสีต่างๆ นะครับสีสี คุณสมบัติของมันก็คือฝากสมุดจะได้รับพลังโจมตีกายภาพบวกสิบสองพลังโจมตีเวทมนต์บวกสิบสองนะครับ ปลดล็อกพลังโจมตีกายภาพบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเวทมนต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และชุดคริสต์มาสอีกปีหนึ่งนะ ก็จะมีสีสีเช่นเคยนะครับ คุณสมบัติของมันก็ฝากสมุดจะได้รับพลังป้องกันนะครับทางกายภาพบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันเวทมนต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกนะครับปลดล็อกจะได้พลังโจมตีกายภาพบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะต่อไปดูตัวหมวกนะครับหมวกก็จะมีเปลี่ยนแปลงเหมือนกันก็เสียแค่เก้าเฟคอนนะครับ ก็เป็นหมวกทีมคริสต์มาสเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะให้ดูผ่านๆแล้วกันนะ นี่ครับ และอีกอันหนึ่งก็เป็นธีมคริสต์มาสเหมือนกันคนละปีกันนะ อ่ะสำหรับ Freyr coin Shop ที่อัปเดตก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เรากลับมาพบ กันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ